เรื่องนี้เป็นกระแสที่ร้อนแรงแบบสุดๆครับ กรณีของเติร์กมือกีตาร์นะครับของวง Gym and Swim แสดงความคิดเห็นต่อศิลปินดารา ซึ่งชาวเน็ตก็มองว่าคุณใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม จนเกิดการแบนวงเกิดขึ้น ล่าสุดทางด้านของหนุ่มเติร์กเองนะครับก็ได้ออกมาร่ายยาวขอโทษผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่า ผมเติร์กจากวง Gym and Swim นะครับก่อนอื่นต้องแจ้งว่าความเห็นที่เป็นประเด็นทุกประเด็นในขณะนี้เป็นความเห็นของผมแต่เพียงผู้เดียว มิใช่ฉันทามติ หรือความคิดเห็นใดของสมาชิกในวง Gym and Swim ท่านอื่นๆ ประเด็นเรื่องของการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมในการโพสต์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบิวกิ้นและก็พีพีผมขอยอมรับว่าถ้อยคำดังกล่าวเป็นถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม และขออภัยในการใช้คำดังกล่าว โดยส่วนตัวผมได้เปิดกว้างและเคารพในเรื่องของเพศวิถีที่แตกต่าง และหลงไหลในวัฒนธรรมของ LGBTQIA+ ซึ่งเป็นความสวยงามของสังคมสมัยใหม่ และตัวผมเองก็มีเพื่อนๆในวัฒนธรรมดังกล่าวที่น่ารักและก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี โดยการใช้ถ้อยคำดังกล่าวนั้นมีลักษณะเป็นการไม่ให้เกียรติความหลากหลายทางเพศวิถีอย่างแท้จริง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอ่อนด้อยทางวุฒิภาวะในการสื่อสาร ซึ่งผมขอน้อมรับคำติ และขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่าน ในประเด็นนี้เป็นอย่างสูง ผมจะนำประสบการณ์และบทเรียนในครั้งนี้ไปปรับปรุง วิธีคิดและการแสดงออกของผมให้มีความเหมาะสมต่อไปในอนาคต เพื่อเป็นการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรมต่อไป เพื่อให้สังคมและวัฒนธรรมนี้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ประเด็นที่ สอง นั่นก็คือการวิพากษ์ line up ของ Music Festival ความคิดเห็นดังกล่าวเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งการแสดงออกมาโดยคำประชดประชัน และขาดความยั้งคิด ซึ่งก่อให้เกิดความรำคาญใจหรือไม่สบายใจ ส่วนนี้ผมขออนุญาตขออภัย ในการแสดงความคิดเห็นโดยใช้ถ้อยคำดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านของชาวเน็ตนะครับก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ